สวัสดีค่ะ มีรถซีดานเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีมาก ๆ เลยนะคะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ 2.0 LTZ ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี 13 ค่ะ สเกิร์ตรอบคันแม็กลายสวยมาก ๆ เลยนะคะ รถสีขาวภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำผสมกับสีน้ำตาลนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ เครื่องเทอร์โบดีเซลนะคะ ย้ำนะคะเทอร์โบดีเซลนะคะ ไม่ใช่ดีเซลธรรมดานะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานนะคะ เครื่องดีเซลนะคะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายท็อปสุดนะคะ เป็นรุ่น LTZ นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะได้สเกิร์ตรอบคันแม็กลายสวยนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ 2.0 LTZ Turbo Diesel ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ